ครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของ สิบสอง ลัคนาราศีนะครับที่ผ่านมาทุกคอมเมนต์นะครับก็ได้ขอขอบพระคุณนะครับบางท่านก็บอกว่าใช้ศัพท์วิชาการเยอะบางท่านก็บอกว่านะครับ ให้ใช้คำว่านะครับน้อยไปผมอ่านทุกคอมเมนต์ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ได้คอมเมนต์เข้ามาเป็นประโยชน์นะครับจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับในคลิปแต่พอโทรดูตัวจริงมาเจอตัวจริงกับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ ดีขึ้นนะครับของปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับแล้วก็ อธิบายบางช่วงนะครับที่เป็นศัพท์วิชาการเพราะบางทีก็ให้ลูกศิษย์ที่ได้ดูคลิปได้มีวิชาความรู้หรือผู้ที่สนใจ ก็จะได้นำวิชาไปประกอบเป็นประโยชน์กับ ช่วยเหลือท่านอื่นๆไปแต่ว่าจะพยายามใช้ศัพท์ให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดเพื่ออยู่ตรงกลางระหว่างทุกคอมเมนต์ จะได้นะครับผมในเรื่องของ การรับชมเนื้อหาที่ดีมีประโยชน์ต่อๆไปขอขอบพระคุณทุกคนนะครับแล้วก็แน่นอนคลิปนี้นะครับก็ต้องเริ่มต้นคลิปก่อนด้วยการขออวยพรให้ทุกคนนะครับเรียกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยในตลอด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือว่าปี มะเส็งตลอดปีและขอให้ทุกคนโชคดีตลอดไปให้ทุกคนร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดนะครับผมแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะมาพยากรณ์หรือดวงดาวต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีระยะเวลาอยู่สามดวงนะครับหรือสามตัวหลักๆคือดาวพระพุธย้ายสองรอบและดาวอาทิตย์ย้ายรอบหนึ่งนะครับสำหรับดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมเริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็จะเข้าสู่ราศีกุมอีกทีหนึ่งนะนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ใกล้วันวาเลนไทน์เวลาตีสามนาฬิกาสิบสามนาทีแล้วดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพระพุธย้ายอีกรอบหนึ่งเท่ากับเดือนนี้ย้ายสองครั้ง ย้ายอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถติดตามรับชมแบบละเอียดเจาะลึก ในคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโอ้โหก็มีจังหวะหลายเรื่องหลายราวผมว่าดีเยอะมาก ถึงมากๆเลย ในวิชาทางโหราศาสตร์เนี่ย แน่นอนดาวประจำตัวไปอยู่เรือนเงินทองเหมือนจะเป็นราหูค้นทรัพย์ก็จริง แต่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนเงินทองผมว่าคุณก็ยังหาเก่งใช้เก่งมีโอกาสเข้ามาได้อยู่เรื่อยช่วงนี้ดาว เกื้อเกื้อหนุนลัคนากุมบ้าดีเดือดบ้าเลือดเลยเรื่องเงินทองโอกาสเข้ามาเอาเอาทุกอย่างสู้งานบู๊ลุยเต็มที่เรื่องของเงินไม่ได้เป็นกอบเป็นกำถามว่าแล้วดาวเนื้อหาจริงๆเนี่ยดาวพฤหัสบดีคือเรื่องของเงินทองกับโชคลาภตามดวงชะตาของคุณโดยตรงหากนำเงินที่ได้ไปต่อยอดทำบุญและอธิษฐานขอให้มีในเรื่องของที่ดินถิ่นฐานในใครที่อยากเจริญเติบโตหรือขอให้งานที่ทำมีการต่อยอดมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมเอออย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสต่อยอดตามดวงชะตาได้เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นสี่ กับ ดวงชะตา หนึ่งคือเป็นปฐมเกณฑ์ สิบสองปีมีครั้งสำหรับคนที่เกิดมาไม่มีเป็นดาวจร และอยู่ที่ปีหนึ่งตอนนี้เขาอยู่เขาอยู่ถึงพฤษภาแต่เอาว่าตอนนี้เดือนกุมภายังเข้าเกณฑ์นี้อยู่สอง อุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์นี้ก็มากมายนะครับเขาบอกว่าถ้าคิดก็เหมือนดวงดาวบนท้องฟ้ามีเยอะมีมากโอกาสเข้ามาเพียบเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขาขึ้นของดวงชะตา เรื่องของหุ้นส่วนหรือเรื่องของคนรักโอ้โหดาวอาทิตย์โคจรทับดวงชะตาร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุ ไฟ อยู่ในเดือนลมมันจะแป๊บเดียวมันจะมองจ้องตามองปุ๊บโอ้โหคุยกันรู้เรื่องเป็นเนื้อเดียวกันประหนึ่งดุจรู้จักกันมานาน แม้แต่คนโกรธคนรักก็ขอมาง้อขอคืนดีโอ้ผมว่าทำไปเล่นไปไอ้ดวงอย่างเงี้ยแล้วเจอดาวเสาร์ทับเป็นคู่ธาตุไฟในเรือนลมประกอบกับดาวพระพุธนะครับเจ้าเรือนปุตตะ และเชื่อมกับมรณะมาทับดวงชะตาคุณอีกโอ้โหผมว่าไปหาพ่อตาช่วงนี้บอกคำเดียวเลยแม้แต่ลูกในอกก็ยกให้เพราะปุตตะคือลูกของเขามรณะก็คือการจากเขาก็ยกให้เรา เพราะปัตตานีก็มาทับดวงชะตาของคนลัคนากุม คุณก็หาเงินเก่งดาวก็เป็นปฐมเกณฑ์หนุนนำโอ้โหเผลอๆช่วงนี้ไปคุยเรื่องแต่งงแต่งงานเผลอๆพ่อตาแม่ยายนี่ยกให้นะหรือว่าตัวของคุณเองกำลังจะเปิดตัว แฟนพาไปหาคนรักกลัวเดี๋ยวพ่อตาแม่ยายว่าที่จะมาดุด่าว่าผมว่าไม่อะไปถึงปุ๊บกลืนเป็นเนื้อเดียวกันประหนึ่งรู้จักกันมานานเป็นขาขึ้นของดวงชะตาจริงๆแต่จะบอกดีทุกเรื่องไหมก็คงจะไม่ใช่นะครับก็มีจุดเสียอยู่นิดๆหน่อยๆอยู่บ้างนั่นก็คือเขาบอกว่าดาวอังคารเป็นห้ากับดวงชะตาระมัดระวังเรื่องของ บุตรบริวารนิดนึงเพราะมันเป็นพิทุบาทหมาป่วยแมวป่วยพวกนี้นะครับหรือลูกเกเรซุกซนช่วงนี้อ่ะลูกคนโตทะเลาะกับลูกคนกลางลูกคนกลางทะเลาะลูกคนเล็กอะไรพวกนี้ก็ได้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะต้องค่อยๆดูกันไปรวมไปถึงอังคารไปถึงเรื่องของรถยนต์ช่วงนี้ขับรถอยู่รถเดี๋ยวก็งอแงสักพักสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งเบรกอยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็เอาเข้าไปซ่อมศูนย์เข้าศูนย์บริการสักหน่อยหนึ่งก็เป็นการตรวจเช็คสภาพรถก็เป็นการแก้ดวงชะตาไปแต่ในภาพรวมลัคนากุมถือว่าพุ่ง อีกหนึ่งราศีในเดือนของ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ